พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบของเราในวันที่ แปด กันยายนนี้ ราคาเมื่อครั้งอดีตนั้นผันผวนมาโดยตลอด หลังจากที่สร้างยอดดอยไว้สูงถึง สิบสองบาทสี่สิบ สตางค์ เมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้า ราคาก็ซึมลงจนแทบไร้คนซื้อขาย กระทั่งเริ่มเห็นสัญญาณ rebound ใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ มาพร้อมกับ volume ที่หนาแน่นอีกครั้ง ราคาหุ้นที่เราจับตาความเคลื่อนไหวบวกชัดเจนในเช้าวันนี้ โดยราคาหุ้นเปิดที่ แปดบาทห้าสิบ สตางค์ และบวกต่อเนื่องไปได้สูงถึง เก้าบาทสามสิบ สตางค์ หรือบวกไปประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มูลค่าการซื้อขายก็หนาแน่นชัดเจน หากเทียบกับค่าเฉลี่ย ห้า วันทำการซื้อขายก่อนหน้า สูงราว สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เรากำลังพูดถึงหุ้นไดเมทสยามจำกัดมหาชน หรือว่าไดเมท ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์สีคุณภาพสูงที่ใช้ในงานอุตสาหกรรม และงานโครงสร้างเหล็กที่ใช้ในงานก่อสร้างต่างๆ สำหรับผลประกอบการบริษัทมียอดขาดทุนทุกปี ปีล่าสุดสิ้นสุดในเดือนมิถุนายนปี ห้าแปด ยังขาดทุนอีก แปด ล้านบาท ทำให้ยอดขาดทุนสุทธิสะสมในงบแสดงฐานะทางการเงิน มียอดขาดทุนอยู่ สิบหกจุดสี่ ล้านบาท แน่นอนว่าราคาหุ้นที่ดีดตัวขึ้นแรงไม่ได้สะท้อนปัจจัยพื้นฐาน แต่คงไม่ต่างจากคราวก่อนๆที่ราคาหุ้นดีดตัวแรง ด้วยเรื่องของกลุ่มทุนอื่นสนใจเข้ามาถือหุ้น ด้วยอ้างว่าเห็นมูลค่าแฝงของกิจการ เมื่อปลายเดือนก่อนมีความชัดเจนอีกครั้งในการจะเข้ามาของกลุ่มทุนใหม่ โดยบริษัทเอื้อวิทยาจำกัดมหาชนหรือว่า UWC และนายนิธิศ ศิลมัฐประกาศจะทำคำเสนอซื้อหุ้นไดเมทบางส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลำดับขั้นตอนต่างๆในขณะนี้ผู้ถือหุ้นไดเมทผ่านมติอนุมัติการเข้าลงทุนแล้ว เหลือเพียงวันทำ Tender Offer ซึ่งจะต้องรอการได้รับอนุมัติผ่อนผันจากกลต.สิ่งสำคัญที่นักลงทุนต้องตระหนักในเกมราคาครั้งนี้ก็คือ การประเมินดีลนี้ที่ผู้มาใหม่มีโปรไฟล์เป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ ว่าเขามีจุดประสงค์อะไรกันแน่ เพราะเหตุใดจึงมั่นใจว่าจะซื้อหุ้นได้ในราคาต่ำกว่ากระดานมาก โดยกำหนดราคาซื้อไว้เพียง สามบาทหกสิบ สตางค์เท่านั้น ผู้ถือหุ้นเดิมจะยอมขายหรือไม่ และหลังจากที่ขายแล้วสถานะของกิจการจะเป็นเช่นไร ทั้งหมดนี้ยังไม่มีความชัดเจน หากดีลล่มคุยกันไม่ลงตัว คงเดาไม่ยากว่าราคาบนกระดานจะเป็นไปในทิศทางใด เมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรก ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย ธีรศักดิ์ธนวรากุล มองว่าราคาหุ้นเกิดสัญญาณฟื้นตัว จึงแนะซื้อที่แนวรับ แปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ถึง แปดบาทห้าสิบ สตางค์ เพื่อลุ้นขายที่แนวต้าน เก้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ถึง สิบ บาท และให้จุดคัทลอสที่ แปดบาทยี่สิบห้า สตางค์